ข้าราชการเฮ มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรแล้วครับ จากก่อนหน้านี้ถูกตัดสิทธิ์ ตอนนี้มีสิทธิ์รับเงินแล้วครับ รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวมาบอกอีกแล้วครับ ตอนนี้ข้าราชการเฮแล้วครับ มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไฟเขียวแล้วครับข้าราชการประมาณ เก้าจุดหนึ่ง หมื่นคน ที่ประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพเสริม มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มข้าราชการที่ประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพเสริมจะถูกตัดสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนั้น ตอนนี้ข้าราชการมีสิทธิ์รับเงินแล้วครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ใช่ข้าราชการบำนาญตามครม.นะครับ อนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม และที่ประชุมครม.ที่ผ่านมาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่มีการยื่นเรื่องเสนอให้คณะรัฐมนตรีตัดสิทธิ์เงินเยียวยาในกลุ่มข้าราชการครับ ซึ่งนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าในส่วนข้าราชการจำนวน เก้าจุดหนึ่ง หมื่นคนที่ประกอบอาชีพเสริมในการทำการเกษตร สามารถได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรด้วย หากถูกตัดสิทธิ์ให้ยื่นเรื่องเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเอง โดยการยื่นอุทธรณ์ครับผม ทั้งนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้นำข้อมูลทะเบียนเกษตรกรที่เป็นข้าราชการ เสนอให้คณะรัฐมนตรีเพื่อตัดสิทธิ์เงินเยียวยาครับ ดังนั้นเงื่อนไขของการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของการได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนั้น ตอนนี้ก็มี สาม ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ต้องไม่ได้รับเงินสิทธิ์โครงการเราไม่ทิ้งกันครับ ข้อที่สอง ต้องไม่มีทะเบียนในระบบประกันสังคม และข้อที่สาม ต้องไม่เป็นข้าราชการบำนาญครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับเว็บไซต์ในการตรวจสอบแหล่งรวมลิงก์ทั้งหมดนะครับ คือเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้จะรวมลิงก์ทั้งหมดทั้งการตรวจสอบการได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร รวมถึงการแจ้งบัญชีรับเงิน กรณีไม่มีบัญชีธนาคารธกส ลิงก์ตรวจสอบผลการโอนเงิน และการตรวจสอบสถานะการยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ท่านผู้ชมครับ สรุปก็คือตอนนี้ข้าราชการที่ทำการเกษตร มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ได้ผ่านเว็บไซต์ที่ผมแนะนำนะครับ และถ้าหากท่านถูกตัดสิทธิ์ ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ครับผม หากท่านผู้ชมมีข้อคำถามสงสัยและมีปัญหา สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ ผมก็จะรีบมาตอบให้โดยเร็วที่สุดครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ